ฮัลโหล สวัสดีเบเบ้
โอ้สวัสดีเป๊ะแบร์ สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะ เรามาทำอะไรกันจ๊ะ
Sing a song ชูคาราโอเกะ
ค่ะ วันนี้เราก็มาร้องเพลงกันนะคะ เป็นวัน อาทิตย์แล้วก็พรุ่งนี้เราก็จะไปน่านคิ้วขมวด
นะคะวันนี้ก็พบกับเราสามสาวบูรี่อาสยองค่ะ
วันนี้จะมาบริหารกล่องเสียงนะคะเอ่อก่อนร้องต้องทำไมคะ เอ่อ <laughs> บริหารกล่องเสียงค่ะ
ต้องหันร้องกันในโอ่ง
เวลาเราจะให้แบบร้อง ร้องเพลงก็เพราะปากไปต้องทำอย่างเงี้ย
ไม่ใช่หรอ
<laughs> น้ำแดงร้องกี่เพลง
น้ำแดงไม่ได้ลองค่ะน้ำแดงเป็นช่างกล้องให้เรานะคะ
ใครร้อง ฉันไม่ร้องนะ ฉันร้องไม่เป็น จริงๆ นี่พูดเลย
ใครพรุ่งนี้ไม่ลองนะคะ
พูดเลยร้องไม่เป็นนะจ๊ะ ไปแล้ว มาให้ ด่าผู้เล่น